ท่านก็ เป็นพระที่ดีรูปหนึ่งเป็นพระที่เคร่งครัดนะโยมแล้วก็เป็นตัวอย่างของพระสงฆ์ในวัด มีเมตตา ให้กับพระสงฆ์ทั่วทั้งวัด วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำบุญร่วมกันญาติโยมบ้างพระบ้าง ถวายทานอุทิศให้ท่าน ก็ขอเล่าเรื่องของ หลวงพ่อที่นครสวรรค์ท่านเล่าให้ฟังว่า เราทำบุญเนี่ย ปกติเราก็ทำอยู่แล้วโยมแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อมั่นในบุญกุศล เชื่อมั่นยังไง เชื่อมั่นว่าบุญเนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของที่ สามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้ ในหมื่นจักรวาลเลยท่านว่าอย่างนั้นนะถ้าเราเชื่อมั่นเนี่ย เชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยเชื่อมั่นในบุญกุศล ก็สามารถประสิทธิ์ประสาทให้เกิดผลที่เป็นความสุข เพราะว่าบุญเนี่ยก็จะทำให้เรา พ้นจากเรื่องร้ายๆพ้นจากความยุ่งยากจิตใจ แล้วก็ได้ประสบ ความสุขสำราญตามสมควรทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า เพราะว่าตัวศรัทธาหรือความเชื่อเนี่ย ท่านอธิบายว่า ทำให้ใจผ่องใสโยม ผ่องใสยังไงท่านเปรียบเหมือนแก้วมณีโยมอาจจะนึกไม่ออกว่าแก้วมณีสีแดงสีใสเนี่ย มีความสว่างพอใส่ลงไปในน้ำเนี่ยวางลงไปในน้ำน้ำก็ดูสว่าง สดใส คนที่มีศรัทธาก็เปรียบเหมือนอย่างนั้นแหละมีความเชื่อมีความเลื่อมใสมีความตรงใจเชื่อ พอศรัทธาอยู่ในใจเราเนี่ยใจเราก็ผ่องใสมีประกายมีรัศมีก็จะเปล่งมาทางดวงตาบ้างทางผิวพรรณบ้าง อันนั้นท่านเปรียบไว้อย่างนั้นนะแต่ว่าศรัทธาใน พระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นคุณหลายอย่างเลยอันแรกก็ตรัสว่าศรัทธาเนี่ยเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่สุดของคนในโลกนี้ คือถ้าคนเรามีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อมั่นในบุญกุศลแล้วเนี่ย ก็เหมือนมีทรัพย์มากมายอยู่ในตัวเองเลย ทรัพย์อันนี้ก็สามารถนำไปสู่ ความสุข หลายๆรูปแบบที่เราปรารถนา ดังที่เราเรียนมาก็จะเห็นว่าศรัทธานี้เป็นอริยทรัพย์ข้อแรกเลย อริยทรัพย์ข้อแรกก็คือมีศรัทธา เราเชื่อเราเลื่อมใส แล้วนอกจากนั้น สูงขึ้นไปก็คือศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วทำประโยชน์ให้สำเร็จศรัทธาสาธุปฏิทิตา ถ้าเรามีความเชื่อมั่นอย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงแล้วอะไรก็สำเร็จได้อยู่ สังเกตว่าอย่างง่ายๆนะคนมีศรัทธาในการงานของตัวเองก็สามารถทำงานให้เสร็จได้ มีความมั่นใจในการเรียนหนังสือก็สามารถเรียนให้สำเร็จได้ หรือว่าศรัทธาในบุญกุศลก็ได้รับความสุขจากบุญกุศลที่เราทำ อยู่เนืองๆซึ่งโยมก็ทำอยู่แล้วนะโยม สูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือศรัทธานี้ ทำให้เป็นเหตุให้ข้ามพ้นจากโอฆสงสารได้ ศรัทธายะตรติโอคังเจ้าตรัสสอนอาฬวกยักษ์ว่า คนจะข้ามห้วงน้ำคือกิเลสได้ด้วยศรัทธา อาศัยศรัทธาทำให้เราข้าม เรื่องร้ายๆข้ามทุกข์ข้ามวัฏสงสารได้ ก็อาศัยศรัทธานี้ จะเล่าเรื่องสมัยพุทธกาลคนที่มีศรัทธาแล้วรอดพ้นจากมีเกิดปาฏิหาริย์เนี่ยหลายคน เช่นพระนางสุปวาสาโยมเคยได้ยินไหมเป็นแม่ของพระศิวลีโยม คลอดลูกอยู่ในท้อง7 ปี 7 เดือน 7 วันโยม ลูกก็ขวางอยู่ด้วยวิบากกรรมในชาติก่อน แล้วก็ให้สามีไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามา พอพระพุทธเจ้า ให้พรว่าขอให้พระนางสุปวาสา จงปลอดภัยแล้วก็คลอดลูกที่มีสุขภาพดี พระนางก็คลอดเลย รุบเลย โดยอำนาจที่นางมีความเชื่อ แล้วก็บดผนวกกับพุทธคุณด้วยนะ หรือว่าพระนางอะไรสุปิยานางสุปิยาเคยได้ยินไหมโยม ถวายเนื้อขาของตัวเองให้กับพระโยมพระป่วยเนี่ย ก็นางก็ไปวัดประจำถามว่าพระคุณเจ้าต้องการอะไรก็บอกว่า พระบอกป่วยว่างั้นต้องการฉันน้ำต้มเนื้อก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเนื้ออะไรพอดีวันนั้นเป็นวันพระพอดีแล้วก็ นางก็หาเนื้อสัตว์ในตลาดไม่ได้แต่ก่อนนี่ วันพระจำได้ว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่ขายเนื้อสัตว์ไม่ยังนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้ขายซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่มีหมดแล้ว ก็นางหาซื้อเนื้อไม่ได้ก็เลยเฉือนเนื้อขาตัวเองเพราะว่าสัญญากับพระไปแล้วเฉือนเนื้อขาแล้วก็เอาไปต้มเอาไปถวายพระพระท่านก็ดื่มท่านไม่รู้อยู่ แล้วพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่บ้านนางก็ไม่กล้าออกมารับ สามีก็ กราบทูลพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกให้เรียกนางมา พอ มาต่อหน้าพระพุทธเจ้าปุ๊บแผลหายไปเลย ด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาของนาง หรือว่าอีกหลายๆเหตุการณ์หนึ่งอย่างเช่นมัทธกุณฑลีโยมก็ได้แปลแล้วมันได้เรียนหนังสือมัทธกุณฑลีเนี่ยเป็นลูกของเศรษฐีขี้เหนียวโยมอทินนปุพกรามไม่เคยให้ใครเลย ไม่เคยทำทานลูกก็เลยไม่ได้ทำบุญทำทานเลย รักษาศีลฟังธรรมไม่เคย ตอนสุดท้ายก่อนจะตาย พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดเห็นรัศมีของพระพุทธเจ้าเกิดศรัทธาเลื่อมใส แค่นั้นละโยมตายปุ๊บไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วมาพร้อมกับสมบัติ พระพุทธเจ้าก็ แสดงธรรมให้มัทธกุณฑลีฟังได้บรรลุเป็นโสดาบัน นี่คือเรื่องของศรัทธานี่เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นหลายๆอย่างถ้าเรามีความเชื่อมั่นแล้วเนี่ย ก็ทำให้ สำเร็จผลได้ ก็ขออนุโมทนากับโยมนะให้โยมเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีล ทำความดีอะไรก็แล้วแต่ให้เราเชื่อเลยเชื่อว่าจะอำนวยให้เกิดความสุขกับเราทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคต แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆตามกำลังของความเลื่อมใสของเราศรัทธาก็ทำให้คนเป็นพระพุทธเจ้าได้อยู่พระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งเรียกว่าศรัทธาธิกะ มันบอกว่ามีพระเจ้าที่ยิ่งด้วยศรัทธายิ่งด้วยปัญญายิ่งด้วยความเพียร ไม่รวมพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ สามารถเป็นคุณธรรมที่ไม่เสื่อมได้กรรมฐานอาจจะเสื่อมได้แต่ว่าศรัทธานี่ไม่เสื่อม แล้วท่านก็ให้ตั้งไว้ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยก่อนเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ตั้งว่าเราจะรื้อสัตว์ขนสัตว์จะช่วยสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัฏให้ถึงพระนิพพาน ทุกลมหายใจเข้าออก ให้ตั้งใจไว้อย่างนั้นก็เลยไม่เสื่อมทุกชาตินั่นเลย หรือว่าพระอรหันต์ก็ตั้งว่าเราจะตั้งความเป็นกลาง ไม่ยินดีร้ายในเรื่องราวต่างๆมีความมั่นคงในความเป็นกลางมีความอุเบกขาในความเป็นกลางนี้ เป็นกลางก็คือไม่ดีใจไม่เสียใจสิ่งที่น่าชอบใจก็ไม่ดีใจสิ่งที่น่าทุกข์ใจก็ไม่เสียใจ ก็เป็นภูมิของพระอรหันต์พอเราตั้งใจอย่างนี้ทุกลมหายใจเข้าออก ท่านบอกว่าเปรียบเหมือน ได้หว่านเมล็ดพันธุ์มหาโพธิ์ไว้แล้วในใจเรา แล้วเราหมั่นรดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยทำไปเรื่อยๆมันก็จะโตขึ้น ที่สุดก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ก็ขออนุโมทนากับโยมด้วยนะให้โยมทำอยู่แล้วก็ขอให้เราเพิ่มคุณธรรมเข้าไปอีก